แฟนคลับรอในห้างไพบูลย์จ่อเคลียร์ประเด็นร้อนกระต่ายพรรณนิภาท้อง จากกระแสร้อนแรงมีคนทำคลิปใน TikTok เรียงภาพพร้อมแคปชั่นลำดับเวลาพาดพิงถึงอินดี้สาวสุดฮอตอย่างกระต่ายพรรณนิภา จนทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ประการใด เพราะในคลิปดังกล่าวมีรูปเด็กน้อยแรกคลอดร่วมอยู่ด้วย ล่าสุดอาจารย์ไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของค่ายจวดจ้าดเรคคอร์ดได้โพสต์ว่า สิบสาม สิงหาคมนี้บ้านจวดจ้าดมีสตรีมมิ่งคอนเสิร์ตและนั่งเคลียร์ประเด็นร้อนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง กระต่ายพรรณนิภาเนมสุรพงษ์เอิร์ธพิชิตพงษ์อัญชลีสแบงบาน จะจัดสตรีมมิ่งแบบอยากรู้อะไรให้ถามชื่อรายการอยากรู้ต้องดูเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะครับไลฟ์สดครั้งแรกของพวกเราสิงหาคมนี้กระต่ายพรรณนิภา X เนมสุรพงษ์มาดูสดๆกันนะครับ งานนี้เรียกความสนใจของแฟนๆได้เป็นอย่างดีมีการแชร์โพสต์นี้เยอะเป็นอย่างมาก บางคนถึงขนาดว่าต้องปักหมุดรอดูและเตรียมคำถามไว้รอแล้ว เรื่องจริงคืออะไรอีกไม่นานได้ฟังจากปากนายห้างไพบูลย์และกระต่ายที่ถูกพาดพิงถึงแน่นอนครับ หรือถ้าหากใครชอบที่จะรอฟังสรุปเลยทีเดียวก็สามารถที่จะกดติดตามข่าวป้านีเอาไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่นายห้างไพบูลย์ออกมาแถลงข่าวคู่กับกระต่ายพรรณนิภาเรียบร้อยในตอนไหน ข่าวป้านีจะนำเรื่องราวมาสรุปฝากฝังคุณผู้ชมในทันทีเลยครับ ที่สำคัญวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันไว้ด้วย และข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ